สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand นะครับ วันนี้มากันในเกม V4 ที่ตอนนี้ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมเคยแนะนำเรื่องของพื้นฐานสำหรับมือใหม่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็กลับมาในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเรื่องที่มัน advance ขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีการหาอุปกรณ์ระดับสีม่วง เพื่อเพิ่มค่าพลังตัวละครให้สูงๆกันนะครับ เอาล่ะ เมื่อพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ
Don't involve money, then I don't accept.
ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูค่าพลังของตัวละครผมกันก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ย ซี พี ของผมนะครับรวมอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กับอีก แปดสิบ นะครับผมก็หลักๆแล้วเนี่ยมาจากอุปกรณ์ล้วนๆเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆในกิลด์เนี่ยถามกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าทำยังไงค่า ซี พี ตัวละครของผมมันถึงพุ่งสูงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูค่าพลังเปรียบเทียบกับ ranking ในเซิร์ฟเวอร์นะครับและนี่ก็คือ ranking ของค่า ซี พี ในเซิร์ฟเวอร์ที่สองนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่นะปัจจุบันเนี่ยก็จะบอกว่า ห้าหมื่น เนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะเพราะว่าที่หนึ่งเนี่ยเขาปาไป แปดหมื่นห้าพัน แล้วนะครับก็ไล่ลงมาเนี่ยมี เจ็ดหมื่นเก้าพัน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน หกหมื่น หกหมื่นสองพัน นะครับจนไล่จนถึงระดับของผมนะครับตอนนี้เนี่ยของผมก็อยู่ที่ สามสิบสี่ แต่ว่าค่าพลัง สามสิบสี่ เนี่ยมันอัปเดตตอนที่พลังของผมมัน สี่หมื่นแปดพัน นะครับจริงๆแล้วตอนนี้พลังผม ห้าหมื่น แล้วก็คงอาจจะขยับขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆนะครับประมาณนี้ส่วนเลเวลตัวละครนะครับเลเวลของผมเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับเป็น top server มากกันนะครับปัจจุบันเนี่ยเลเวลของผมอยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับแล้วก็ top server เนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ หกสิบ หกสิบเอ็ด กันแล้วนะครับจริงๆถ้าเลื่อนดูนะก็จะเห็นว่าเห็นไหมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเลเวลหกสิบ กันแล้วนะครับเนี่ยห้าสิบเก้า กันแล้วนะครับผมและในปัจจุบันนะครับตัวละครของผมเนี่ยก็มีไอเทมสีม่วงอยู่ทั้งสิ้น สี่ ชิ้นนะครับแต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าไอเทมสีม่วงทั้ง สี่ ชิ้นที่ผมกำลังใส่อยู่ตอนนี้นะผมได้มาจากการทำ quest เนื้อเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูสำหรับ quest เนื้อเรื่องนะครับที่จะทำให้เราได้อุปกรณ์ระดับสีม่วงนะครับมันจะอยู่ประมาณบทที่ห้านะครับประมาณนี้นะนี่เลยบทที่ห้าฮีโร่ที่น่าสงสัยนะครับมันก็จะได้เนี่ยหีบถุงมือรุ่งโรจน์โชติช่วงสีม่วงนะครับอันนี้เป็นหีบอาวุธรองสีม่วงนะครับ นี่เป็นหีบรองเท้าสีม่วงนะครับ หีบเกราะสีม่วงแล้วก็อันนี้ผมยังไม่ได้นะครับเป็นหีบอาวุธหลักสีม่วงนะครับแต่ว่ากว่าที่จะมาถึงประมาณนี้เนี่ยเลเวลมันก็จะต้องห้าสิบกว่าใช่ไหมสำหรับใครที่อยากจะได้อุปกรณ์สีม่วงมาใช้งานเร็วๆนะครับตามไปดูกันเลยและสำหรับข้อดีของอุปกรณ์สีม่วงนะครับแน่นอนค่า stat มันสูงกว่าอุปกรณ์สีฟ้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถฝังอัญมณีได้สองเม็ดเนี่ยผมเปรียบเทียบนะอันนี้อาวุธหลักผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเป็นดาบทาชิรุ่งโรจน์ยิ่งใหญ่นะครับสีฟ้านะครับบวกหกแล้วก็สามารถฝังอัญมณีได้แค่เม็ดเดียวแต่พอเปลี่ยนมาเป็นสีม่วงเนี่ยอันนี้เป็นอาวุธรองนะครับสามารถฝังอัญมณีได้ถึงสองเม็ดแต่ว่าอันนี้อัญมณีเม็ดที่สองผมยังไม่มีนะนี่สำหรับถุงมือนะครับอันนี้ถุงมือผมฝังสองเม็ดแล้วนะครับ อันนี้รองเท้าก็ฝังสองเม็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าใครเอาอุปกรณ์ระดับสีม่วงนะ ไปเสริมพลังเวทนะครับ ก็จะได้ option พิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าในอุปกรณ์สีม่วงของผมนะครับ มันจะมีคล้ายๆกับเอฟเฟกต์ขึ้นมาเป็นแบบว่าควันๆเห็นไหม อันนี้เนี่ยคือผมทำการเสริมพลังเวทเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง สี่ ชิ้นเลยนะครับผม แต่ว่าไอ้เรื่องของการเสริมพลังเวทเนี่ยเดี๋ยวไงอธิบายไว้ลำดับต่อไปก็แล้วกันนะครับ กลับมาที่เรื่องของเรานะครับ อันดับแรกเลยให้เพื่อนๆเข้ามาที่เมนูนะครับ มุมขวาบนนะครับ จากนั้นให้ไปที่บ้านแลกเปลี่ยนนะครับ นี่รูปนกเพนกวินตรงนี้เลยนะ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะพบเจ้าเพนกวินนะครับ แล้วก็ทางขวามันเนี่ยก็จะแสดงจำนวนเหรียญต่างๆ ที่เรามีในปัจจุบันนะครับ ไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่เหรียญคลื่นแดงนะครับ เหรียญกุ้งฟ้านะครับปลาวาฬเหลืองนะครับ ปลาหมึกดำนะครับ อันนี้เป็น orb แห่งความมืดนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นตั๋วการแลกเปลี่ยนเพชรแดงนะครับ ก็คือมันจะเอาเหรียญทองนะครับ ทองก็คือเงินในเกมนะ มาแลกเปลี่ยนเป็นเพชรแดงนะครับ เป็นเพชรที่ใช้แลกเปลี่ยนกันในตลาดกลางของเกมนี้นะครับ ซึ่งเมนูนี้เจ๋งมากๆเลยนะ ทำให้เพื่อนๆสายฟรีเนี่ย บางทีอาจจะไม่ต้องเติมตังก็ได้นะครับ ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันในตลาดกลางได้มาดูกันที่หัวข้อที่ผมอยากจะแนะนำดีกว่านะครับ นั่นก็คืออุปกรณ์สีม่วงนั่นเองนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่คลื่นแดงการค้านะครับ ที่หน้าคลื่นแดงการค้าเนี่ยมันก็คือการเอาเหรียญคลื่นแดงมาแลกเปลี่ยนเป็นกล่องที่เราต้องการนั่นเองนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดด้วยกันสี่กล่องนะครับ ก็คือหีบอาวุธโชติช่วง หีบถุงมือโชติช่วง หีบเกราะโชติช่วง แล้วก็หีบรองเท้าโชติช่วงนะครับ เห็นไหมว่าบริเวณด้านขวานะครับ มันจะแสดงเหรียญที่ผมมีอยู่ตอนนี้มีแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญเท่านั้นสำหรับหีบอาวุธหลักเนี่ยใช้ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ถุงมือใช้ หกร้อย เกราะใช้ หกร้อย รองเท้าใช้ หกร้อย นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปฟาร์มเหรียญกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่เมนูอีกทีนึง จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปที่ Quest นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมองหาคำนี้เลย พิชิตมีชื่อตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นหน้าต่างนะครับของการพิชิต monster มีชื่อทั้งหลายนะครับ และด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม เห็นไหม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมทำวันที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การพิชิตมีชื่อนะครับ ก็คือมันจะให้เราทำการรับ quest นะครับ เพื่อไปจัดการ monster ที่มันไม่ได้ถึงกับเก่งมากนะ จะเรียกมันว่าบอสก็ไม่ได้ เรียกว่ามันเป็น Elite Monster ก็แล้วกันนะครับ มันจะเก่งกว่าระดับ monster ทั่วไปนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ วิธีไปก็ง่ายมากๆเลยนะครับ สมมุติว่าอันเนี้ยผมจะเริ่มทำวันที่สองใช่ไหม ที่เมนูด้านซ้ายนะครับ มันก็จะมีรายนาม monster อยู่นะครับ ว่าในวันที่สองเนี่ยมี monster อะไรให้เราล่าบ้างนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเช่นผมจะเลือกล่าเจ้าตัวนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ก็ให้ทำการเล่นอัตโนมัติตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ตัวละครของเรานะครับ มันก็จะวิ่งไปหา Monster Quest ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งสำหรับการพิชิตมีชื่อนี้นะครับใครที่รีบๆหน่อยนะครับแล้วก็อยากจะทำให้เสร็จไวๆนะครับก็สามารถคลิกที่เสร็จสิ้นทันทีตรงนี้ได้เลยนะครับจ่ายเพชรแดงห้าสิบเม็ดก็ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งไปฆ่าอะไรให้เสียเวลาแต่ว่าผมแนะนำว่าสายฟรีสายประหยัดนะวิ่งไปตีเถอะนะครับผมเพชรแดงเนี่ยอย่าเอามาเปลืองตรงนี้เลยนะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถส่ง เอ็น พี ซี ไปทำ quest ให้เราได้ด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะสมมติว่าผมเลือกมาที่เจ้าตัวหุ่นไล่กาตัวนี้นะเราจะมีเมนูส่งสหายไปนี่เพิ่งคลิกตรงนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามี เอ็น พี ซี ที่สามารถจัดการกับพิชิตมีชื่อให้เราได้นะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็น เอ็น พี ซี ระดับสูงนะครับมันก็จะสามารถเลือกส่งตัวละครเพื่อนเราเนี่ยไปจัดการให้ได้เลยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาดูด้านล่างสักนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่แล้วก็พอวันที่สี่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเหรียญโบนัสนะครับตรงนี้เห็นไหมว่ามันจะได้เหรียญคลื่นแดงนะครับผมสองร้อยเหรียญเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาที่ถึงวันที่เจ็ดเนี่ยมันก็จะได้เหรียญคลื่นแดงเนี่ยสามร้อยเหรียญเลยทีเดียวนะครับแล้วนอกจากนั้นนะในบอสแต่ละตัวนะครับก็จะมีรางวัลเป็นเหรียญคลื่นด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมอันนี้นะเจ้านกตัวนี้นะได้ยี่สิบเหรียญนะครับนี่เจ้าหุ่นไลกาอันนี้ก็ได้ยี่สิบเหรียญเช่นกันนะครับนี่แล้วก็เจ้าหมูป่าตัวนี้ก็ได้ยี่สิบเหรียญเช่นกันนะครับโอเคครับแล้วตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เวลาเคลียร์บอสตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเมื่อเราเคลียร์บอสครบทั้งกระดานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆและตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเคลียร์พิชิตมีชื่อนะครับจนมาถึงบอสตัวสุดท้ายที่สามารถกำจัดได้ในวันนี้แล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็คือวันที่ห้านั่นเองวันที่ห้าคืออะไรสำหรับบอสพิชิตมีชื่อนะครับมันจะเป็นบอสรายสัปดาห์นะครับก็คือวันที่หนึ่งเนี่ยมาไล่มาเลยวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสและวันนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับก็คือวันศุกร์นะครับจำเป็นจะต้องรออีกพรุ่งนี้นะครับถึงจะปลดล็อกของวันเสาร์และวันที่เจ็ดก็คือวันอาทิตย์นะครับและสำหรับบอสพิชิตมีชื่อนะครับมันจะรีเซ็ตทุกๆเที่ยงคืนที่จะเข้าสู่วันจันทร์นะครับก็คือเที่ยงคืนของวันอาทิตย์เข้าสู่เช้าวันจันทร์นั่นแหละนะครับเป็นแบบนี้วนกันไปเรื่อยๆทุกสัปดาห์นะครับและสำหรับใครที่ในระหว่างสัปดาห์นะไม่ได้แลกอะไรเลยนะครับผมก็จะสามารถ สะสมเหรียญคลื่นแดง
Let me know if you need anything else.
เก็บไว้นะครับเพื่อที่จะแลกเป็นอาวุธหลักก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปแลกเป็นชุดเกราะให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะครับไปเลยกลับมาที่บ้านแลกเปลี่ยนเพนกวินนะครับผมที่ในหัวข้อของเหรียญคลื่นแดงการค้านะครับตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ทั้งสิ้น เจ็ด ร้อยสิบ เหรียญและกล่องที่ผมจะแลกก็คือกล่องหีบเกราะโชติช่วงนะครับสาเหตุที่ผมเลือกกล่องนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าผมเข้าใจว่าเสื้อเกราะของตัวละครเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นนะครับผมเวลาใส่ชุดเกราะเนี่ยมันก็จะเป็นชิ้นส่วนที่เห็นชัดที่สุดแล้วนะครับถ้าเปลี่ยนถุงมือเปลี่ยนรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นไม่ชัดก็เลยขอเลือกเปลี่ยนชุดเกราะกันแล้วกันจะได้เฟี้ยวๆหน่อยอ่ะโอเคเดี๋ยวแลกเลยนะครับ ซื้อหีบเกราะโชติช่วงคูณหนึ่งหรือไม่ปึ้ง เรียบร้อยนะครับได้แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยหีบเกราะช่วงก็มาอยู่ในกระเป๋าเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดกันเลยนะครับว่าจะได้เป็นอะไรออกมาแต่ก่อนที่จะไปเปิดนะครับจะบอกก่อนว่าสำหรับเจ้ากล่องนี้นะมันไม่ได้เปิดได้สีม่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันจะเป็นโอกาสสุ่มนะครับผมก็อารมณ์เหมือนกับการคล้ายๆการเปิดกาชานั่นแหละเป็นกล่องสุ่มนะครับระดับสีฟ้าจนถึงระดับสีม่วงนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดกันเลย เฮ้ยโอ้โห นี่นะได้มาแล้วนะครับผมเป็นเกราะรุ่งโรจน์ซื่อสัตย์ผูกมัดนะครับโอ้โหแหมน่าเสียดายมากเลยนะฮะเรามาดูเปรียบเทียบกันสักนิดนึงนะครับว่าเกราะรุ่งโรจน์ซื่อสัตย์ระดับสีม่วงที่ผมได้มาจาก quest เนี่ยแล้วก็เกราะรุ่งโรจน์ซื่อสัตย์ผูกมัดนะครับที่ผมแลกมาจากกล่องนะครับมันต่างกันอย่างไรบ้างอันดับแรกนะครับแน่นอนค่า defense เนี่ยมันต่างกันเยอะแหละไม่น่าจะเทียบกันได้นะครับแต่ว่าข้อดีของมันเท่าที่ผมมองที่ option นะถ้าเป็นเกราะรุ่งโรจน์ที่ได้มาจาก quest นะครับมันจะมีแค่ option ก็คือค่าพลังป้องกันแล้วก็ค่าพลังต้านทาน critical นะครับแต่ว่าเกราะที่ผมได้มาจากการสุ่มนะครับมันจะเป็นเนี่ยเห็นไหมน้ำหนักกระเป๋าสูงสุดเพิ่มขึ้นด้วยยี่สิบหน่วยนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเป็นระดับสีม่วงระดับเดียวกันนะผมว่าชุดเกราะที่ได้มาจากการสุ่มในกล่องเหรียญเนี่ยคิดว่ามีประสิทธิภาพดีกว่าแน่นอนนะครับผมและทีนี้พอเราได้ชุดนี้มาแล้วเนี่ยโอเคตอนนี้สมมุติว่าเราไม่ต้องการนะครับเราจะเอาชุดเกราะรุ่งโรจน์ซื่อสัตย์อันนี้เนี่ยไปทำอะไรดีนะครับผมที่นี่เลยนะครับผมในหน้าต่างของ set item นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีเซตหนึ่งนะครับเป็นเซตที่ชื่อว่าลิ้มรสความรุ่งโรจน์นะครับให้ใส่อาวุธหลักอาวุธรองชุดเกราะถุงมือรองเท้านะครับที่ระดับบวกหกนะครับผมถ้าใส่ครบทั้งห้าชิ้นเนี่ยจะได้ค่า critical สูงสุดถึงเจ็ดสิบเลยทีเดียวโอ้โหคริเจ็ดสิบนี่ไม่น้อยเลยนะก่อนอื่นเลยก็ให้เราทำการตีบวกอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับมาที่หน้าของการตีบวกนะครับผมสำหรับอุปกรณ์โดยทั่วไปเนี่ยที่เราได้มาจาก quest นะครับมันจะไม่สามารถตีบวกให้เกินบวกห้าได้นะครับแต่ว่าของที่สุ่มมาจากกล่องเนี่ยสามารถตีบวกได้เห็นไหมตรงนี้เนี่ยถึงบวกเก้าเลยทีเดียวนะครับแต่จะบอกว่าโอกาสตีบวกขึ้นบวกเก้าเนี่ยโคตรยากนะครับผมจะตีแค่บวกหกก็พอนะครับเพื่อที่จะเอาไปยัดในกล่องนั่นเองนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวมาวัดดวงกันเลยหนึ่ง สองเฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ยอย่าอย่า โอ้ยโอ้ ตายแล้ว เวรกรรมก็แหกไปนะครับตามระเบียบนะครับผมไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเก็บเหรียญไปเรื่อยๆแล้วก็เอามาแลกกันใหม่นะครับผมก็ยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยในส่วนของชุดเซตนะครับที่อยู่ในเซตไอเทมเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องหามายัดให้ครบอยู่แล้วอ้าวนี่ผมได้รองเท้าสีเขียวมาเพิ่มนะเป็น Defense เจ็ดนะครับผมนี่ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่ามีความแตกต่างมากเลยนะครับสำหรับคนที่ทำไอเทมเซตกับคนที่ไม่ทำไอเทมเซตอ่ะผมอธิบายง่ายๆกันแล้วกันแค่บรรทัดนี้บรรทัดเดียวนักสะสมอาวุธหลักชั้นดีนะครับเป็นอาวุธระดับสีเขียวนะครับเนี่ยตีบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้านะครับ ถ้าเก็บได้ทั้งเซตนะได้ Attack มนุษย์เพิ่มเติมถึงสามสิบแต้มนะครับในกรณีที่จะไปลงสงครามตีบอสทำ damage world boss หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วคุณไม่ได้มาเก็บไอเทมเซตอะไรตรงนี้นะแน่นอนสู้คนอื่นไม่ได้แน่นอนนะครับไม่สามารถสู้คนที่มาเก็บตรงนี้ให้เยอะๆได้แน่นอนเพราะฉะนั้นยังไงก็พยายามหาอุปกรณ์มายัดสมุดอะไรพวกนี้ให้ครบๆไว้ก่อนดีกว่านะครับผมต่อมานะครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาแนะนำที่บ้านแลกเปลี่ยนเพนกวินกันอีกทีหนึ่งนะครับผมในส่วนของเหรียญหมึกดำการค้านะครับเมื่อกี้เนี่ยเราดูที่เป็นคลื่นแดงใช่ไหมครับมันก็จะเป็นกล่องที่แลกอุปกรณ์ระดับสีฟ้าถึงระดับสีม่วงนะครับทีนี้เนี่ยมาที่หมึกดำการค้ากันบ้างนะครับมันเป็นกล่องที่จะสุ่มเครื่องประดับนะครับผมมีทั้งสร้อยคอมีทั้งเข็มขัดแล้วก็มีทั้งตุ้มหูนะครับเป็นระดับสีฟ้าจนถึงระดับสีม่วงกันเลยนะครับก็เช่นเคยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการฟาร์มเหรียญหมึกดำนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่เมนูแล้วก็มาที่พิชิตนะครับผมนี่ก็จะมีหน้าต่างพิชิตปีศาจขึ้นมานะครับเหมือนกันกับเกม MMORPG Hardcore ทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็คือ Dungeon Boss ต่างๆนั่นเองสิทธิ์ในการเข้านะครับให้เราดูบริเวณ orb สีม่วงตรงนี้นะผมมีอยู่สิบห้าเหรียญใช่ไหมครับแล้วก็ที่ด่านบอสต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยเห็นไหมมีสิทธิ์ในการเข้าอยู่นะครับสี่ครั้งสองครั้งหนึ่งครั้งศูนย์ครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะกดการตรวจจับสูงสุดนะครับเพื่อแลก orb สีม่วงตรงนี้นะเป็นสิทธิ์ในการเข้า Dungeon Boss ทั้งหมดนี่เลยนะครับไป ปิ้งเรียบร้อยนะครับโอ้โหนี่ได้ระดับ ปลุกพลังมาด้วยสามลูกนะครับก็คือเครอสจอมปีศาจนะครับระดับปลุกพลังเวน่าจอมปีศาจระดับปลุกพลังนะครับสองอันนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นระดับปกติทั่วไปนะครับเอาล่ะระหว่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ dungeon ทั้งหมดนี่เลยนะครับสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาตอนที่เคลียร์ dungeon เสร็จแล้วนะครับว่าจะได้อะไรมาบ้างไปเลย เมื่อเพื่อนๆกำจัดปีศาจเสร็จแต่ละ stage นะครับผมมันก็จะมีโอกาส drop เครื่องประดับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอตุ้มหูเข็มขัดนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆสามารถกดเลเวลขั้นต่อไปได้ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยเห็นไหมว่าของผมเนี่ยมันเป็นขั้นที่สามนะครับเมื่อจบด่านเนี่ยมันก็จะได้เนี่ยเหรียญปลาหมึกสีดำมาด้วยนะครับแล้วก็มีผลึกหินสลักนะครับที่ใช้ในการสลักอัญมณีด้วยแล้วก็กดด่านต่อไปนะครับเห็นไหม ซี พี ที่ต้องการ ห้าหมื่นสามพัน นะแต่ว่าอันนี้ผมไม่รู้ว่าสู้ไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองกดดูนะครับไปเลย โอเคเรียบร้อยนะครับผม ซี พี แนะนำ ห้าหมื่นสามพันหกร้อย ก็ ซี พี แดงสูงกว่าตัวละครนิดหน่อยนะครับก็สามารถผ่านมาได้แล้วครับจะบอกว่าขั้นนี้เนี่ยได้เหรียญปลาหมึกโคตรเยอะเลยนะครับผมได้มาถึงยี่สิบเหรียญทีเดียวนะครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้หลังจากที่เราทำการลง dungeon พิชิตบอสกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็สะสมเหรียญปลาหมึกสีดำนะครับมาได้สี่ร้อยกับอีกสิบแปดเหรียญแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำการสุ่มให้ดูสักกล่องหนึ่งนะครับเอากล่องอะไรดีมันมีอยู่สามกล่องนะครับมันเป็นกล่องสร้อยคอนะครับกล่องเข็มขัดแล้วก็กล่องต้มหูนะครับผมเอาเป็นเข็มขัดก็แล้วกันอ่ะมาสักกล่องหนึ่งนะครับฮึบ โอเคได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะได้เป็นเข็มขัดสีม่วงหรือเปล่านะครับโอเคครับได้มาแล้วนะครับผมหีบเข็มขัดโชติช่วงนะ เดี๋ยวจะลองกดใช้ดูมันจะเป็นกล่องสุ่มนะครับระดับสีฟ้าขึ้นไปจนถึงระดับสีม่วงเลยนะครับอ่ะหนึ่งสองเฮ้ย
Look at this, Captain.
โอ้โห มันก็แน่นอนอยู่แล้วแหละดวงเราแม่งไม่เคยจะได้สมพงษ์กับของดีๆนะครับผมได้ไปดูเข็มขัดกันหน่อยที่ได้มาเมื่อสักครู่นะครับเป็นอันนี้นี่เดี๋ยวผมจะทำการเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าไอเข็มขัดที่ผมใส่อยู่เนี่ยปัจจุบันนะครับเป็นเข็มขัดที่ได้มาจากแพ็กเกจเติมเงินนะแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมถ้าใครสนใจจะเติมตังก็ไปเติมกันได้เติมกับสปอนเซอร์เราถูกกว่าด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองย่อให้ดูว่านี่ปึ๊บกดตรงนี้นะมันจะย้อนเวลากลับไปตอนที่เข็มขัดธรรมดานะครับที่ยังไม่ตีบวกใดๆเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยได้ defense มาที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็เข็มขัดใหม่ที่ผมเปิดกล่องมาเป็น defense หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแต่ว่ามันจะมี option พิเศษนะครับต้าน cri อันเนี้ยอันที่ผมใส่อยู่เป็นต้าน cri ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นต้าน cri นะครับถ้าตีบวกแล้วเนี่ยมันถึงจะขึ้นมานะครับแล้วก็อีก option หนึ่งที่ได้มาก็เป็นความเร็วในการฟื้นฟู เอ็ม พี สามหน่วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองตีบวกดูนะนี่และนี่ก็คือ limit ของการตีบวกนะครับสมมุติว่าเดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อนเป็นเข็มขัดที่ผมใส่อยู่ปัจจุบันนะครับอันนี้เนี่ยมันตีบวกได้สูงสุดแค่บวกสามนะครับก็คือสุดแล้วไม่สามารถอัปเกรดมากไปกว่านี้ได้แล้วนะครับแต่ว่าเข็มขัดที่ผมเปิดกล่องมาเมื่อสักครู่นี้นะนี่สูงสุดสามารถกดได้ถึงบวกหกเลยนะครับผมแล้วก็ option ที่ได้มาเพิ่มเติมนะมันก็จะเป็นค่าความแม่นยำนะครับมาอีกสองร้อยสิบเจ็ดแต้ม defense ได้มาจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเป็นห้าร้อยสี่สิบห้านะครับแล้วก็ความเร็วการฟื้นฟู เอ็ม พี เนี่ยจากตอนแรกมันเป็นศูนย์แต้มใช่ไหมถ้าอัปเกรดได้ถึงบวกหกนะครับมันจะเป็นสิบห้าแต้มนะครับผมก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะเดี๋ยวเราจะลองวัดดวงกับบวกเท่าไหร่ดีอะ แม่งมาขนาดนี้แม่งก็ต้องบวกหกเนาะจะไปบวกอื่นก็คงไม่ได้นะครับอ่ะแตกก็แตกแตกก็ฟาร์มใหม่ไม่เป็นไรหนึ่งสองฮึดฮึด เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย โอ้โหกูว่าแล้ว ก็นั่นแหละครับตามระเบียบนะครับผมมันก็ต้องแตกเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมจบไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วไออุปกรณ์ที่มันเป็นได้มาจากแพ็กเกจแล้วก็อุปกรณ์ที่เปิดกล่องมาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับก็คือเลเวลของการอัปเกรดนั่นเองนะครับย้อนกลับมาที่หน้าต่างบ้านแลกเปลี่ยนกันสักนิดนึงนะครับผมนอกจากเหรียญคลื่นแดงที่จะแลกเป็นกล่องสุ่มนะครับอาวุธแล้วก็ชุดเกราะระดับสีม่วงแล้วนะครับก็จะมีหมึกดำนะครับเหรียญหมึกดำนะครับที่จะแลกเป็นกล่องสุ่มเครื่องประดับนะครับระดับสีฟ้าถึงระดับสีม่วงนะครับก็ยังมีเหรียญอื่นอีกนะไม่ได้มีแค่นี้นะครับนี่มีเหรียญกุ้งฟ้านะครับตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับอันนี้เนี่ยได้มาจากภารกิจประจำวันต่างๆแล้วก็ภารกิจประจำเดือนนะครับสามารถแลกพวกพาหนะนะครับผมไข่สัตว์เลี้ยงนะฮะแพ็คอัญเชิญพาหนะโชติช่วงอันนี้จะเป็นแบบสิบอันเลยนะครับแล้วก็เป็นแพ็คไข่สัตว์เลี้ยงก็นี้ก็เป็นไข่สัตว์เลี้ยงสิบอันเลยนะครับผมกะว่าเดี๋ยวเก็บให้ได้ ห้าพัน แล้วแลกทีเดียวนะต่อมาก็จะเป็นเหรียญวาเหลืองนะครับเหรียญวาเหลืองเนี่ยมีเยอะกันอยู่แล้วนะครับนี่ผมมีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับได้มาจากพวก quest ต่างๆนะครับรูเล็ตนะครับแล้วก็ทำ quest เรียกว่าเป็น quest ย่อยตามทางอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะสามารถแลกสิ่งของเหล่านี้ได้เลยนะครับถ้าถามว่าปัจจุบันนี้แลกอะไรดูแล้วจะดีที่สุดนะครับผมก็แนะนำว่าแลกพวกใบบวกเถอะนะครับเนี่ยบวกอาวุธนะครับอันนี้เป็นบวกชุดเกราะนะครับแล้วก็อันนี้เป็นใบบวกเครื่องประดับนะครับก็น่าจะดูดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะอัปเกรดอุปกรณ์ให้มันดีขึ้นนะครับต่อมานะครับผมอันนี้เป็นรูเล็ตเพนกวินนะครับแต่ว่าผมเนี่ยได้ทำการหมุนไปหมดแล้วจริงๆรูเล็ตนี้เนี่ยมันต้องใช้ orb ความมืดกลมๆนี้ ดูให้ดีนะไม่ใช่ orb ที่เอาไปใช้ลงดันนะไอ orb ลงดันมัน orb หนึ่งแต่อันนี้มันเป็น orb ความมืดมันเป็นอีก orb หนึ่งนะครับอันนี้เป็น orb รูเล็ตสามารถใส่ได้ ในการหมุนรูเล็ตหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ orb สามเม็ดนะครับก็แล้วก็ใส่ใช้เงินตอนหมุนด้วยรู้สึกว่าจะพันหนึ่งนะครับนี่ผมก็หมุนไปหมดแล้วพอดีไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปไว้ตอนหมุนให้ดูนะครับเนี่ยรางวัลสะสมผมหมุนไปทั้งหมดเจ็ดรอบแล้วนะครับของรางวัลภายในก็จะเป็นหินอัปเกรดต่างๆอุปกรณ์อาวุธชุดเกราะเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นนะสีที่ได้ random ออกมาสูงสุดแล้วน่าจะเป็นสีฟ้านะผมยังไม่เคย random เจอของสีม่วงออกมานะแต่ว่าสีฟ้าสีเขียวเนี่ยออกมาบ่อยนะครับโอเคครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบนะครับอยากจะมาลองสัมผัสประสบการณ์ MMORPG Cross Platform นะครับเล่นได้ทั้งบนมือถือแล้วก็บน พี ซี เลยนะครับผมได้ทำการทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้เรียบร้อยแล้วใต้คำอธิบายคลิปนี้แล้วนะครับผมสามารถดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้นะครับแล้วก็สำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยอยู่เซิร์ฟ Castle สองนะครับแล้วก็มีกิลด้วยแต่จะบอกว่าตอนนี้กิลเต็มแล้วส่วนใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับการทำค่าพลังเกี่ยวกับเทคนิคการเล่นเกมอะไรต่างๆนะครับตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีมาก่อนหน้าแล้วบ้างเล็กน้อยนะครับก็พอมีประสบการณ์มา ช่วยตอบคำถามให้เพื่อนๆได้ในช่วงต้นเกมนะครับก็อย่าลืมพบกันได้ใน live stream นะครับผมฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับสาระดีๆที่จะมาฝากในโอกาสต่อไปแล้วก็เวลาที่ผม stream เนี่ยมันก็จะได้แจ้งเตือนนะครับมีอะไรก็จะได้เข้าไปถามกันใน stream ได้นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องลาไปก่อนแล้วแหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ TopGame Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ